สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้ามาพบกับแนวทางฮานอยแยกนอยจะ3นอยนอยพิเศษนอยปกติแล้วก็นอย VIP จะแนวทางของวันพฤหัสเนาะวันที่20เดือน2 2568เดือนกุมภาพันธ์จ้ามาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าแล้วก็ตามเคยจะสวัสดีทาง FC ใหม่ FC เก่าด้วยจ้าสำหรับผลเมื่อวานจ้าวันที่19 3ฮานอยของเฮาจ้าน้อยรอบพิเศษจ้าเด่นไปที่6และ2สำหรับผลจ้า8 3 3 2 0โอ้โห20มาเลขต่ำเลยเนาะของเฮามีเลขสูงแล้วจ้า21 24 25 26 27มา20ค่ะพี่น้องจ้าเขาเด่น2รูด2จ้าลาบพิเศษ ปกติ1และ8ผลจะ5 2 1 5 0 2 1เมื่อนี้ขามเลขพี่น้อง1 2ค่ะขามปุ๊บมาปั๊บเลยเข้าใจออกผลอยู่เนาะจับหาย1 3 1 4 1 5 1 6มา1 2เฉยเลยเอ้าขามปุ๊บมาปั๊บค่ะเด่น1วิรุธ1มาจากสำหรับปกติบนจ้ารอบ VIP จะรอบสุดท้ายเด่นไปที่7และ9ผลจาก9 9 7 6 8เอา97บอพลาดจะสำหรับหน่วย VIP ครบ3ตัวบนจาก997ของเฮา997ด้วยจ้ะสำหรับเด่น9วิรุธ9ของเฮาหลักร้อยหลักการหลัก10เนาะโอ้โหเด่น9วิรุธ9มาเด่น7วิรุธ7มาจับคู่เข่าตัวกับ7 9จ้าคู่เด่นนอนมาเลยโอ้โหลุ้นสุดขีดจับคู่เข่าหน่วยรอบสุดท้ายเนาะนี่คือผลฮานอยของเฮาวันที่19จะสำหรับ3ฮานอยของเฮาเด่นมาครบถูกน้อยจับคู่เขาน้อยรอบสุดท้ายรอบเดียวโอ้โหรอดถือว่าปังๆกันอยู่เนาะตามกันต่อจะใส่วิ่งใส่ลูดนี่คือฐานนำไปวิ่งไปลูดอย่างเดียวก็คือครบ3น้อยเต็มๆเลยเนาะเอาวันที่20มื้อนี้ลุ้นกันต่อค่ะพี่น้องจะบอกอะไรยายห่างเนาะจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยล่ะค่ะเนาะคนละไลค์คนละแชร์คนละหนึ่งติดตามจ้าสำหรับพี่น้อง FC ท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่ๆจะอย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางต่อๆไปเนาะจ้ะแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้ะแนวทางที่แอดจอยลงให้มีหลากหลายแนวทางจ้ะรัฐบาลไทยก็มีให้เช่นเดียวกันเด้อจ้ะเด้อสำหรับวันที่19เมื่อวานลาวพัฒนาของเฮาลงให้2สูตรก็ถือว่าโอเคเนาะปังสำหรับสูตรเม็ดเดียวนี่ถือว่า 2-3 วันติดแล้วเนาะโอ้โหเลิศสำหรับผลสรุปลาวพัฒนารอสรุปกันวันศุกร์เนาะจ้ะอันนี้คืออธิบายให้รับชมรับฟังแบบคร่าวๆเนาะสำหรับน้อยพิเศษจะเด่นไปที่1 3จับคู่1เมื่อนี้ ขอจับ1 2แล้วกันเนาะเลขพี่น้องเวลาจับแล้วก็บ่มาเด้ เลขพี่น้องเลยเวลาข้ามนี่มาดีดี สำหรับเด่น3รูด3จะ3 4 3 5น้อยรอบปกติจะเด่นไปที่6และ2 6 7 6 3เด่น2รูด2จ้า2 7น้อยรอบสุดท้ายจะเด่นไปที่6และ9 6ชนจ้ะเมื่อนี้6 4 6 3 6 0 6 1 9 6 9 1 9 2 9 3จ้า สำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้า น้อยรอบ VP ขอเน้นไปที่96 93 63 60 24 25 64 63 35 36 13ตามด้วย14สำหรับ3ฮานอยของเฮามื้อนี้คือตามนี่เลยจ้ามักตัวได้ชอบตัวได้พิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งละกันเนาะเผื่อมีตัวมักตัวชอบคอยตามเนาะจ้าหรือว่าพี่น้อง FC ท่านได้บ่มักแยกน้อยก็คือมีหมัดรวมให้รับชมเนาะจะเปรียบเทียบพิจารณากันเบิ่งได้เนาะเผื่อมีตัวมักตัวชอบกาจังคอยตามเนาะจะให้จอยให้เป็นเพียงแค่แนวทางจ้าแนวทางก็อาจสิมีเข้ามีหลุดเนาะจะขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางสุขดีเฮงเฮงปังปังรวยๆกันทุกคนทุกท่านจะสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า